สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับกับขบหมุนปรับปรุงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปลงนากันวันนี้ สำหรับพายกันจมตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับสามใบ อ่าขบหมุนตัวนี้ก็ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ อันนี้เรามา ที่ว่ามันมีปัญหาตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยไอ้ใบนี้มันจะเวลาเจอดินแข็งมันจะ มันกระพือได้ทำให้เป็นคีบนะครับ ก็เลยเอาสลักมาใส่ นี่ครับ สลักใส่ตรงนี้ แล้วมาเชื่อมติดใบตรงนี้ แล้วก็เอาสลักร้อยไปที่นี่ครับเดี๋ยวเราจะก่อนลงนาเราจะเอาสลักใส่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเจอกันกลางนานะครับ แม่คันนี้นี่ full option จริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปนากัน เอาละครับเริ่มออกจากบ้านแล้ว แหมตื่นเต้นดับซะแล้ว อ้าว ใส่เจ้าที่แรง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันกลางนา อ่ามาถึงพื้นที่นาแล้วนะครับ นี่พับไว้นะครับ กันเกะกะเวลามาถึงพื้นนาแล้วก็เราจะใช้งานก็ เดี๋ยวเราก็เอาลง เดี๋ยวก็เอาสลักใส่นี่นะครับ นี่สลักใส่นี่นะครับ มีอยู่สองอันนี่นะครับ นี่แหละครับ full option จริงๆครับไม่ได้ไม่ได้รับจ้างนะครับ ทำเฉพาะนาตัวเอง เดี๋ยวเราก็ปั่นไปให้เสร็จก่อนนะครับเอาขบหมุนปั่นให้เสร็จก่อนแล้วก็ มาใส่แป๊บรูปทีหลังนะครับ นี่แป๊บแป๊บรูปอยู่นี่นะครับ อ่าเราจะปั่นให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยใส่สลักนะครับพร้อมกับ แป๊บรูปนี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ใช้ขุบหมุนปั่น ตีให้รอบนาเลยนะครับ อ่าเริ่มทำงานแล้วนะครับ ใช้ใช้เกียร์ปกติเหรอนบ ใช้ใช้เกียร์ปกติใช่ไหม แบบปั่นนี่นะ อ๋อใช้เกียร์ปกตินะครับแบบแบบปั่นนะครับ ก็ใช้โลสี่นะครับ อ่าไปแล้วครับรอบแรก ถ้าเราใส่ไปมันจะติดชายคันนานะครับ เราเลยต้องยกขึ้น โอ้เรียบกริบเลย ไม่ต้องใช้รถย่ำนะครับ โอ้โหเรียบกริบเลย อ่าเดี๋ยวเวลาถึงเนินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเรียบไหม บริเวณทางโน้นมีน้ำนะครับ ทางนี้ค่อนข้างจะเนินสักนิดนึง โอ้เรียบกริบเลยครับได้ผลครับได้ผล เดี๋ยวใส่แป๊บอีกทีก็โอ้โหยิ่งเรียบใหญ่เลยทีนี้ โอ้ได้ผลครับได้ผล อ่าทีนี้ขึ้นจากน้ำนะครับหลังจากที่เราใช้ขบหมุน นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้แป๊บรูปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่สลัก เอาปีกเนี่ยลงครับซ้ายขวานี่นะครับ นี่นะครับเราจะทำการใส่สลักตรงนี้นะครับ มันติดที่ดินนะครับ นี่นะครับไม่ไปไหนแล้วทีนี้ แล้วก็มันจะมีรูอยู่นะครับตรงปลายสลักก็เดี๋ยวใส่พินล็อกเลย ไหนดูพินดิ นี่นะครับเอาพินตัวนี้ล็อกครับเข้าไปในรู ทีนี้ไม่ไปไหนแล้ว ใส่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสองข้าง นี่แล้วเราก็มาใส่อีกข้างนะครับ นี่ครับใส่เหมือนเดิมครับซ้ายขวา เนี่ยครับเป็นอันเรียบร้อยครับ นะฮะเจาะรูนะครับนี่ใส่หัวหมูแถกร่องนะครับ อ่าพรุ่งนี้เราจะมาแถกร่องกัน ตอนนี้ก็ใส่แป๊บรูปนะครับ ตอนนี้ก็ใส่แป๊บรูปนะครับ อาจจะใส่ขบหมุนแล้วพร้อมแป๊บก็ไม่ได้นะครับมันสะดุดนะครับต้องใช้ขบหมุนก่อนแล้วก็มาใส่แป๊บทีหลังรูป จะดีกว่านะครับ จะลัดขั้นตอนมากไปก็ไม่ดีนะครับนะทำตามทีละขั้นตอน หลังจากที่เราลองผิดลองถูก กับที่นาเรามาหลายพื้นนะฮะ กับขุบหมุนตัวนี้นะครับก็ ปรับปรุง ถือว่าลงตัวแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ก็เราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อ่ะลงนา นี่เป็นไงครับ เรียบกริบ โอ้เรียบได้ใจครับเรียบกริบเลย เอาละครับถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ